สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แนนจะพาเล่นเซ็กซี่บาคาร่า ตอนนี้แนนจะลงโบนัส 20 ผู้เล่น 100 เสมอ 20 เรามาดูกันก่อนว่าเขาไพ่เนี่ยจะออกแบบไหน กำลังเปิดไพ่ 7 แต้มกินค่ะ ไม้แรกเราก็กินแล้วนะ ตาต่อไปเจ้ามือ 150 โบนัส 50 ผู้เล่นคู่ เจ้ามือคู่ 20 แล้วกัน กำลังเปิดไพ่ 8 แต้ม อีกใบหนึ่ง กินอีกแล้วค่ะ ได้มา 292 บาท เขาไพ่ที่กำลังออกเนี่ยเรียกว่าเขาไพ่ปิงปอง ออกไพ่สลับกันไปมา ระหว่างผู้เล่นกับเจ้ามือ ลักษณะการเล่นให้แทงฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้แนนแทงผู้เล่น 200 โบนัส 50 ผู้เล่นคู่เจ้ามือคู่ 9 แต้มค่ะ กินอีกแล้ว ได้มา 500 เลย เซ็กซี่บาคาร่า วิธีการเล่นขายไพ่ป๊อกเด้ง dealer สาวสวยเนี่ยจะแจกไพ่ให้ผู้เล่นฝั่งละ 2 ใบ และถ้าหากได้แต้มสูงสุด 8-9 จะไม่มีการเปิดไพ่ใบที่ 3 ตอนนี้แนนแทงเจ้ามือ 100 ไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไร ฝั่งเรากี่แต้ม อีกใบหนึ่งค่ะ กินอีกแล้วค่ะ ได้มา 195 บาท ตอนนี้นะคะ แนนจะลงไปที่ผู้เล่น 200 ผู้เล่นคู่ 40 เจ้ามือคู่ 40 โบนัส 40 ทางนั้น2แต้ม ทางเรา7แต้ม กินค่ะ ได้มา400สำหรับเกมเซ็กซี่บาคาร่านะคะ เปิดให้เดิมพันมากถึง 11 แบบ อัตราการจ่ายสูงสุด 28 เท่าจากเงินเดิมพัน ตอนนี้แนนแทงไปที่เจ้ามือคู่ผู้เล่นคู่ 20 เจ้ามือ 150 โบนัส 50 4แต้ม ทายนะคะ ไม่เป็นไร ตาต่อไปเจ้ามืออีกสักรอบ ลง 200 โบนัส 50 ผู้เล่นคู่เจ้ามือคู่ 20 9แต้ม 9 ทายอีกแล้วค่ะ ยังไงนะคะ แนนก็จะลงเจ้ามือเหมือนเดิม ไม้นี้ไปที่เจ้ามือ 200 โบนัส 50 ผู้เล่นคู่เจ้ามือคู่ 20 กินแล้วค่ะ ได้มา 390 บาท เซ็กซี่บาคาร่านะคะ ไม่ได้มีแค่บาคาร่า แต่รวมไปถึงเสือมังกร ซิกโบ รูเล็ต สล็อต ใครสนใจดูที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลย ตอนนี้แนนแทงไปที่ผู้เล่น 600 ไปเลย โบนัส 50 ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่ารอบนี้ลงไปเยอะเลย เปิดไพ่ 7แต้ม กินค่ะ ได้มา 1,450 บาท ใครสนใจนะคะ ดูที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลย วันนี้แนนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ